ครับ FC ตอนนี้ผมมาอยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็ดู ว่าที่ผมเถียงมาผมไม่โอเคก็คือผมเจอแล้วที่ดิน นี่คือที่ดินของสามีเขานะครับ ประมาณทั้งหมดจากนี่ข้างล่าง ประมาณอยู่ ถึงข้างล่างนู้นนะครับ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆฮะ เดินไปข้างล่างเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าประมาณ4 ไร่ถึง5 ไร่นะครับ ผมที่ได้นะครับ เมื่อกี้นี้ที่ดินตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ครับผม ฮะ ตรงนี้เนาะ เห็นว่าตรงนี้เป็นที่ดินที่ผมเจอ ผมไม่โอเคนะ เขาบอกว่าที่ดินนี้เขายกให้ น้องเขยเขาผมเป็นไปไม่ได้นะที่ดินนี้จากตรงนู้นนะครับ เห็นไหมครับ จากนู้น แล้วลงข้างล่างเป็นที่ดินสำหรับ ปลูกบ้านนะครับ ผมปลูกบ้านเนาะ ตรงนี้ปลูกบ้านหมดเลยประมาณ 4-5 ไร่นะครับ ตีไปนะครับ 4-5 ไร่เนี่ยจากเนี่ย ฮะไปถึงตรงนู้นใน FC ไปถึงนู่นนะเห็นไหมครับ ถึงนู่นนะไปไกลอีกไกลนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกัน ผมบอกว่าเขาบอกเป็นของเขาผมบอกไม่ใช่ พอดูในสัญญาแล้วมีเอกสารโฉนดที่ดินเนาะอันนี้คือของสามีเขานะครับไม่ใช่ว่าเป็นมันจะถึงหลักตรงนู้นเลยนู่นตรงนู้นหลักตรงนู้นถึงนี่นะครับ ลงไปข้างล่างเห็นไหมครับ ถึงบ้านหลังนั้นนะครับ ผม ตีไปข้างหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตรงนู้นเลยครับ ผม ฮะอันนี้ผมบอกว่าโอเค แล้วก็ผมบอกว่าไม่คือเขาบอกว่าไม่งั้น50 50ผมไม่50นะครับผมจะไม่50นะเป็นที่ราบลงข้างล่างของภูเขานะอันนี้คือภูเขาข้างบนนะครับ ผมเนี่ยบ้านก็ติดตรงนี้นะครับ ผมแล้วตรงนี้มันสามารถสร้างบ้านได้นะครับ แล้วก็ประมาณ 4-5 ไร่มันสร้างบ้านได้อยู่แล้วนะ FC อันนี้แต่เราก็พูดปณีประนอมก็ไม่มาด่ากันนะครับคนนี้นี่ก็คุยกันแต่เขาผมก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเธอต้องการอะไรค่อยว่ากันแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมก็ต้องใช้ทนายอยู่ดีครับ ผมไม่ให้ ให้เขามาอะไรได้นะครับ ผมไม่ให้ทุกอย่างครับเพราะผมดูแล้วไม่โอเคนะ ไม่โอเคมากแล้วตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าที่ดินเนี่ย มันเยอะนะครับ5 ไร่คุณคิดดูที่ดิน5 ไร่ที่ประเทศ Switzerland เงินเท่าไหร่ครับ ผมไม่ยอมให้หลานผมทั้งสองคนแล้วแม่เขาอดตายนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ FC ดูนี่ นะครับ ผมเนี่ยที่ดินลงไปข้างล่างเลยเห็นไหม เนี่ยลงไปข้างล่างหมดเลยนะครับ เป็นของเขาหมดเลย ที่ดินนะครับ ผม ฮะ นะจำไว้เลยจำไว้เลยฝรั่งมันไม่ได้ดีกับเรานะครับ ผมทุกอย่างมันก็อยากได้ของมันนะครับ ผมเห็นนะครับ FC เดี๋ยวจะดูก่อนว่าที่ดินถึงไหนบ้างอ่ะ จำไว้เลยเข้าถ้าตายปุ๊บเนี่ยนะครับพอตายเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยทุกคนอยากได้ทรัพย์สมบัติหมดเลย ไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติเนี่ย ถ้าผมไม่มีหลักฐานเนี่ย ถ้าผมโง่ไม่รู้เรื่องอะไร จบเลยครับ ผมจบเลย อ่ะมาดูที่ดินนะไปดูที่ดินเขาเริ่มตั้งเมื่อกี้ผมให้มาจนถึงสุด ตรงนี้ ให้ดูนะนี่ ปุ่มนี้นะครับ ผม ของเขา ปุ่มนี้จนถึงนู่นเนี่ยไปถึงนู่นเนี่ยดูนะดูรถนะ รถไปอีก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  ไปอีกครับรถไปอีกครับ นู่นนะตรงนู้นถึงนู่นเลย นี่ที่ดินก็คือของน้องด้วยที่เขาเช่านะครับนี่ก็เช่าเนี่ยถึงข้างล่างเลย ตรงเนี้ยของเขาหมดเลย ฮะให้คนอื่นเช่าเนาะเนี่ยของน้องเขาหมดเลยนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้น FC ทุกท่านครับผมก็จะดูแลให้แล้วก็ ปานีประนอมเขาก่อนว่ายังไงบ้างทั้งนั้นทั้งนี้เดี๋ยวให้ ผมจะให้ทางทีมงานทนายของผมนะครับผมก็จัดการให้ผมดีใจนะผมเจอที่ดินให้น้องเขาแล้วครับผมทำการบ้านมาอย่างดีนะครับเจอที่ดินให้น้องเขาประมาณ5 ไร่ เป็นไร่นี้ไม่ใช่ทำเพื่อผักสวนครัวปลูกบ้านได้นะครับผม เนาะ นะครับผมปลูกบ้านได้เพราะฉะนั้นที่ดินนี้เป็นของหลานทั้งสองคนนะครับผม ไม่ปล่อยแน่ครับผมเนาะผมไม่ปล่อยที่ดินนี้ต้องเป็นของหลานทั้งสองคนที่ลูกแฝดที่ประเทศไทย เราขายนะครับเราขายเดี๋ยวให้ทนายเขาขายไปนะก็ห้องที่นี้เขาขายนะครับผมทุกสิ่งอย่างเรา support ทั้งหมดนะครับแล้วตรงนี้ปล่อยขาย นะครับผมขายเพื่อให้น้องเขาที่อยู่ประเทศไทยมีอนาคตนะครับเขาไม่กลับมาที่นี่แล้วนะครับผม FC ดูในข้างหน้า เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูนี่ ดูครับผม ดู เนี่ยอันนี้ก็ของเขาด้วยเนี่ย ดูนี่ เนี่ยอันนี้ก็ของเขาหมดเลยนะครับตรงนี้ของเขาหมดเลย ฮะของเขาหมดเลยครับผมนี่ดูหนึ่ง ดู ที่เห็นหรือว่างๆของเขาหมดเลยของน้องเขาหมดเลย นะครับผม ฉะนั้น FC ครับตอนนี้ นะครับฉะนั้น FC ผมไม่รู้ว่าคุณจะเป็นใครจากไหน ผมสนใจอย่างเดียวว่าผม ทำผลประโยชน์ให้หลานทั้งของสองคนที่ประเทศไทย นะครับแล้วก็ ขายที่ดินนี้5 ไร่ ให้เขามีสิทธิได้แล้วบ้านหลังนี้อยู่ข้างหน้า เนี่ยข้างหน้าเป็นบ้านนะครับผม บ้านหลังนี้ข้างล่างนะครับก็ขาย นะครับ บ้านขายนะครับขายหมดเลย นะครับผมทุกอย่างขายและเงินพวกนี้นะครับผมเงินพวกนี้ให้ นะครับผมให้หลานที่ประเทศไทย นะครับ วิวสวยครับวิวสวยวาลิสสวยมากครับผมสวยมากเพราะฉะนั้น FC ทุกท่านครับ ผมได้ทำหน้าที่ผมแล้ว นะครับผมเจอแล้วครับผมเจอที่ดิน5 ไร่นะให้น้องเขาเจอที่ดิน5 ไร่ให้น้องเขานะครับผมจากนี้เราก็เดินเรื่องต่อเลยนะครับผมแน่นอนเขาก็บอกมันจะมีส่วนได้ไหมผมบอกคุณเป็นแค่เขยคุณไม่มีส่วนได้นะ คนที่ได้คือแม่นะครับที่เขาอยู่บ้านพักคนชรานั่นน่ะแม่ได้ประมาณ 25% ส่วนเขามีลูกด้วยนะครับผม <coughs> มีลูกด้วยแล้วก็มีภรรยามีลูก2 คนอันนี้ก็ต้องดูขั้นตอนว่าทางศาลจะพิจารณาไงนะครับแม่ได้อยู่แล้วอาจจะกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่นะครับผมทางนั้นทางนี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเคแล้วกันครับยังไงครับขอบคุณมากครับ FC สวัสดีครับผม